สวัสดีค่ะ ช่อง Crochet ฮีลใจ Healing with Crochet นะคะ วันนี้จะมาชวนทำตุ๊กตาขิงหรือว่า Ginger Man นะคะเอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสในวันคริสต์มาสนะคะ ไหมที่ใช้มี2สีนะคะ เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวค่ะ วันนี้จะเลือกใช้ hoop เบอร์ 6/0 หรือว่า 3.5 นะคะ ยี่ห้อ Copper ค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นโดยการถัก Magic Ring นะคะ เราก็ถักโซ่2แล้วก็ถัก 10 DC ค่ะ ถัก 10 DC ลงในห่วง Magic Ring นะคะ ครบ10แล้วก็รูดได้เลยค่ะ แล้วก็ slip stitch นะคะ จากนั้นแถวที่2เราจะถักโซ่2นะคะ แล้วก็ถัก2 DC นะคะ ลงในทุกๆหลักค่ะ ค่ะ แถวที่2เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ DC นะคะ 20 DC นะคะ หลังจากนั้นแถวที่3ค่ะ เราจะถักโซ่7นะคะ อันนี้เราจะเริ่มทำตัวแล้วก็อันนี้เป็นแขนนะคะ ของตัว Ginger Man นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก Triple Crochet นะคะ โดยการพันไหม2ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปในหลักที่4นะคะ 1 2 3 4 แทงลงไปในโซ่ที่4นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก Triple Crochet เหมือนเดิมค่ะ ลงในหลักถัดไปของโซ่นะคะ แล้วก็ Triple Crochet เหมือนเดิม หลังจากนั้นเราจะ slip stitch นะคะ ลงในหลักที่3นะคะ นับจากตรงนี้นะคะทุกคน 1 2 3 นับจากขอบตรงนี้มา3 stitch นะคะ 1 2 3 slip stitch ลงหลักนี้นะคะ เราก็จะได้แขนของตัว Ginger Man แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่10นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ triple crochet ลงในโซ่ที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 เราจะถัก triple crochet ทั้งหมด 6 นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 triple crochet นะคะ พอได้ครบ 6 แล้วเราก็จะ slip stitch ลงในหลักที่ 3 นะคะ โดยนับจากทางนี้ไปนะคะ นับเป็น 1 2 3 นะคะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่10เหมือนเดิม จะทำขานะคะ พอได้10แล้วเราก็จะ ถัก triple crochet นะคะ ลงใน หลักที่ 4 ของโซ่นะคะ พอได้ครบ 6 triple crochet แล้วเราก็จะ slip stitch ลงในหลักที่ 3 นับจากจุดนี้นะคะ 1 2 3 โอเค ได้ขาสองข้างแล้วนะคะ นี่แขนเนาะ แล้วก็ไปทำแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยการถักโซ่7นะคะ แล้วก็ถัก triple crochet ลงในหลักที่ 4 นะคะ ได้ครบ 3 DC แล้วนะคะ 1 2 3 1 2 3 ก็ทำการ slip stitch ลงในหลักที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ตัวของ Gingerman แล้วนะคะ slip stitch แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ เวลาตัดไหมไว้หางยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เย็บประกอบกับอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะมาทำส่วนหัวของ Gingerman ของเรานะคะ ก็ทำ Magic Ring เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักโซ่2นะคะ แล้วก็ถัก DC ลงในห่วง Magic Ring ทั้งหมด 10 DC นะคะ ครบ10แล้วก็ slip stitch นะคะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่2นะคะ แล้วก็ถัก2 DC ลงในทุกๆช่องนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 20 DC นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนหัวของ Gingerman นะคะ เราจะมาติดกับตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำหัวเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็ตัวอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้หัว2ชิ้นแล้วก็ตัว2ชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเย็บหัวกับตัวนี้ติดกันก่อนนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยว ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวทีมจะมาเย็บ ตานะคะ ตาแล้วก็ปาก แล้วก็ติดกระดุมตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตุ๊กตาที่ตาตุ๊กตานะคะ อันเล็กๆอะค่ะ ก็ใช้อันนั้นติดได้ แต่ว่าของทีมไม่มีนะคะ ทีมก็เลยจะใช้ด้ายสีดำเย็บเอานะคะ ทีมจะใช้แค่นี้พอนะคะ ทีมอยากให้ตามันแบบดูเป็นสระอินะคะทุกคน ตาสระอิ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำปาก ข้างหลังก็เก็บไหม ส่วนปากนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ไหมสีแดงหรือสีชมพูก็ได้นะคะ ที่มีนะคะ ของที่มีไหมสีชมพู แล้วก็จะปักตามรอยอันนี้ได้เลยนะคะ ค่อยๆปักไปทีละช่องนะคะ ตามรอยโค้ง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เก็บใหม่ได้เลย แล้วก็ตรงกลางนี้นะคะ ทีมก็จะติดกระดุมให้กิงเกอร์แมนนะคะ หัวกับตัวอีกอันนึงเราก็จะเย็บติดกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเย็บประกบกันค่ะ หน้าหลังนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตา Gingerman ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปทีมก็จะมาใช้ด้ายสีขาว ถักขอบมันนะคะ ค่ะ ทีมก็จะเริ่มแทงที่ตรงหัวนะคะ ทำการ slip stitch แล้วก็แทง ลอด แทง3เส้นนะคะ 1 2 3นะคะ แทงมาอย่างนี้เลยนะคะ พยายามดูข้างหลังด้วยนะคะ ให้มันแถวเท่าๆกันนะคะ ให้มันได้สติชเป็นแบบนี้นะคะ จะได้สวย ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆตั้งแต่นี้นะคะ แล้วก็มาที่แขนขาจนมาสุดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ค่ะ ทีมก็ทำตุ๊กตา ถักขอบเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ เป็นรอยแบบเหมือนเราเย็บๆอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตรงจุดนี้นะคะ ตรงหัวนี่เดี๋ยว ทีมจะทำเป็นเชือกนะคะสำหรับที่จะผูกนะคะ slip stitch กับหลักแรกแล้วก็ดึงขึ้นมา ยาวๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะไปห้อยกับต้นคริสต์มาสเนาะ กะเอานะคะประมาณแล้วแต่ที่ชอบเลยนะคะ พอได้แล้วก็เดี๋ยวทีมจะผูกแล้วก็จะเก็บปลายไหมนะคะ